เฮ้ย พี่เอกผมว่าผมต้องเปลี่ยนแผนพี่
No! กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นการลงทุนระยะยาว เข้าใจคำว่ายาวไหมต้า
ยาวขนาดไหนพี่
ก็3 ถึง 5 ปีอะ ถึงจะเห็นผล
มันก็ใช่พี่แต่หุ้นมันตกติดลบขนาดเนี้ยพี่ไหวเหรอ
ต้าอายุยังน้อยไม่ต้องไปสนใจความผันผวนระยะสั้นเพราะเป้าหมายของเราคือผลตอบแทนระยะยาวการลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสูงๆมันใช้เวลานะพี่อยากให้ต้าลองทำแบบประเมินความเสี่ยงดูอีกที เช็คให้ชัวร์ ว่าเรารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน
ความเสี่ยงคืออะไรพี่
กองทุนที่มีความเสี่ยงสูงก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่สูงส่วนกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่ต่ำ เมื่ออายุน้อยก็สามารถรับความเสี่ยงจากการลงทุนได้มาก พลาดยังไงก็ยังมีโอกาสแก้ตัวมีเวลาลงทุนอีกยาว แต่พอแก่ถ้าลงทุนแล้วเกิดผิดพลาดก็จะเหลือเวลาแก้ตัวไม่มาก เปลี่ยนแผน เมื่อมีอายุมากขึ้นหรือรับความเสี่ยงได้น้อยลงไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเช่น พันธบัตรรัฐบาล แต่ถ้าต้าเปลี่ยนตอนนี้รับรองขาดทุนแน่ยังไม่ได้เห็นกำไรตอนหุ้นขึ้นเลย ฉะนั้นจำไว้เปลี่ยนความเสี่ยงค่อยเปลี่ยนแผน
ผมเข้าใจแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ